ราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลย วันนี้เราอยู่ในเกมRoblox เราจะมาเล่นแบบลิฟต์ๆเอา เข้าอะไรนะ เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เลยกู เฮ้ย ซึ่งโอ้โหมันมีการบุกด้วย เราจะไปลงไปเล่นกันกับพี่เรานั่นเอง ใครรู้ว่าชื่ออะไรคอมเมนต์ด้วยนะ โอ้ยมาแล้ว เฮ้ยจำได้นี่มันเป็นมนุษย์ต่างดาว พี่จะทำเป็นแบบตอนเป็นตอนเลยนะทุกคน โอ้ สร้างดีมาก โอ้โหโหดมากเลยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โหตายจนได้ เว่ยมากๆซื้อของใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย ก็มันจะมีเสียงพี่เรานิดนึงนะทุกคน พี่เราชอบเปิดเสียงนะ ก็วันนี้เรา จะมาเล่นเกมให้ทุกคนดู ขอเป็นการติดตาม ในครั้งนี้ด้วยนะจ๊บ ตายเลย <laughs> ขอซื้อเหล้ามาด้วยแล้วกันนะอยากกิน ไปเลย go โอ้โห เฮ้ย ใครอะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย มาถึงก็พลัมโผล่ที่บ้านต้นไม้เฉยเลยอะทุกคน โอ้ สุดยอด ขึ้นมาข้างบนแล้วนะ ซึ่งถ้าเราจะโดดไปบนหลังคาแล้วก็ เราต้องใช้เทคนิคนี้เหมือนเดิม ฮึบโอ๊ยไม่ได้ ใช้ได้บ้า อุ้ยเสียงน่ากลัวมาก ชื่ออะไรใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ ชื่ออะไรไม่รู้นะ นะอยู่ข้างล่างอะ ขยายไม่ได้เลย เอ้า อ้าวรอเฉย โอ้โหไฟเยอะมากๆเลยนะทุกคน ขอดื่มสุราก่อน ห้ามดูดสุราในชีวิตจริงนะคะ ก็ไม่นะ <laughs> เป็นไร เราจะโอ้โหคนเต็มลิฟต์มาก คือมันเป็นแบบ ถ้าลิฟต์อันไหนเต็มนะคะเราจะมาแบบอื่นเลย ใช่มันจะมีหลายลิฟต์นะ จำได้นี่ อะไรวะ อะไรนะบ่าว ตัว Slender Man มันจะออกมาจากตรงนี้นะ ก็ เห็นไหม แกอยู่ไหมเนี่ย มันน่าจะออกมาจากทางนี้ นั่นไงมาแล้ว โถ่เอ้ยไปแล้ว อือหือคนตายเกลี้ยง เอาล่ะ โอ้โห โอ้โห บ้า จะบอกว่าลิฟต์นี้แบบ ค่อนข้างอึดมากเลย ว่าไหม <laughs> ซึ่ง เราจะมา ลองดูกันนะครับ โอ้โห มันเป็นบ้านแสดงว่าปิกกี้แน่นอน อ๋อ หุ่นไล่กา ใช่ไหม เออ หุ่นไล่กา อ๋อ หุ่นไล่กาจริงด้วย นึกว่าเป็นอะไร นึกว่าเป็นบ้านปิกกี้ ดูเก่ามากเลยอะ หุ่นไล่กา เพื่อนมาขวางเนี่ย โอ้ ไปทางไหนไม่ได้เลย ออกมาแล้วทุกคน เจ้าหุ่นไล่กา โอ้ยตกใจ อ้าวจะรอเจ๊ <laughs> ง่ายๆจิ๊บจิ๊บ รู้สึกว่ามีเสียงเด็กกำลังมา แล้วก็จะมานะ เอาล่ะ ไปกันต่อเลยทุกคน เดี๋ยวปุ๊บ เฟดดี้แน่นอน หรือว่าเป็นเพื่อนของเฟดดี้น่าจะนะ มีคนปิดประตูเล่นนะฮะ เนี่ยอยู่บริเวณนี้ เราสามารถปิดเล่นได้ <laughs> โอ้ยปิดทำไมแล้ว เอ้ยมีหน้าของเฟดดี้ด้วย เปิดปิดเปิดปิดเล่นอยู่นั่นแหละโอ้ ได้แค่ยินเสียงนะยังไม่โผล่ตัวออกมานะ เฮ้ย ฟ็อกซี่ ไม่รู้ใช่ป่ะนะ เฮ้ยติดอุ้ยติด เกือบแล้ว เพื่อนเปิดประตู ก็มีเด็กมารบกวนนิดนึง ทุกคนเราตายบ่อยมากจริงๆเราไม่ชอบคน ที่ตายบ่อยมาก จริงเลย เราก็เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าเพิ่งมีอีกฮึบ นี่มันหมดแล้ว <laughs> เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ ปิ้ว อะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า เล่นเทส ทุกคนทำไมเรารู้ใช่ไหม เราเล่นนานแล้วเราไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เราจะใช้รองเท้ากระโดดตามพิเศษของเรานะคะ ฮึบขึ้นไปบนหลังคา ฮึบค่อยๆขึ้นทีละขั้นทีละขั้น ไม่เห็นเลย เพื่อนยา เปิดไฟหน่อยดิโห นั่นไง โผล่มันเต็มตัวเลย <laughs> ตอนนี้มีคนกำลังเปิดไฟให้เรานะเราไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะ โอ้ซอเฉย <laughs> โอ้โหทุกคนสุดยอดอะ ใส่รองเท้าที่แม่เราซื้อให้ดีกว่า ทำอะไรกับซาวบะ เราเล่นอะไร เราเข้าไป ตะลุยกันเลยดีกว่านะครับ โอ้อันนี้น่าจะเป็นปิกกี้ ใช่ปะ ปิกกี้แน่นอน จะไม่ใช่ได้ไงล่ะ เพื่อนอย่าไปเบียดฉันมาก่อนนะเว้ย ว่าปิกกี้นี่บ่ ในชีวิตจริงห้ามปีนเด็ดขาดเลยนะ โห เผื่อตกลงมาก็ได้นะ อุ้ยจะเปียกทำไมแล้วคนเขาขึ้นมาคนแรกล่ะ มันเปิดตัวออกมาแล้ว นั่นไงมันมาแล้ว โอ้โห กากมาก ลงไปทำไมแล้ว ว่าแล้ว โอ๊ยโอ๊ยเกือบลง โอ๊ยโอ๊ยเกือบ เฮ้ย หลอดใช่ <laughs> โอ้ย เป็นไร ทำให้คลิปต้องเสียงเรื่องเนี่ย ก็คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะครับ ขอฝากตัวลาไปก่อนนะ